มีเพื่อนสนิทต่างเพศบ้างไหมคะ
มีค่ะ
มีค่ะ เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ
มีค่ะ
มี
มีครับ
คุยกันได้ทุกเรื่องอยู่ครับ
เคยคุยเรื่องความรักกับเพื่อนสนิทของเราไหมคะ
เคยครับ
เคยเหมือนกันครับ
อยากเห็นมุมมองต่างเพศครับว่าเขาแบบคิดยังไง
เขาเป็นผู้หญิงอะครับรู้เรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงมากกว่าเราเขาอาจจะแบบให้คำปรึกษาเราได้มากกว่าครับ
เคยคุยเวลาเพื่อนทะเลาะกับแฟนก็จะมาปรึกษา ไม่ค่อยปรึกษาเขาเพราะว่าปัจจุบันไม่ได้มีแฟน
เคยค่ะ อยากรู้มุมมองแบบต่างเพศเฉยๆว่าแบบเขามีความคิดยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
มีปรึกษากันบ้างค่ะ เหมือนเราคนต่างเพศกันด้วย ก็เลยคิดว่าผู้ชายอาจจะมีมุมมองที่แบบ คล้ายกันมากกว่าค่ะ
แฟนเราอะเคยหึงไหมที่เราแบบเฮ้ยทำไมเราสนิทกับเพื่อนผู้ชายคนนี้จังเลยอะ
มันไม่ออกแนวหึงอะค่ะพี่ มันจะเป็นแนวแบบว่า หยอกหยอกบ้างอะไรอย่างนี้มากกว่า
โดยปกติไม่มีค่ะ
ทีเนี้ยพอเล่นกันเยอะไปเขาก็เลยแบบไม่โอเคเท่าไหร่
ก็เขาก็เข้าใจครับ เพราะว่าเป็นเพื่อนกัน
เราเคยเป็นแฟนกับเพื่อนสนิทไหม
ยังไม่เคยค่ะ มันเหมือนมันรู้จักกันมากจน เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนยังไงเราไม่สามารถอะค่ะพี่
ไม่เคย หนูไม่ชอบเพื่อนตัวเองอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนแบบแบ่งเส้นกับเพื่อนแล้วก็แฟนชัดเจนค่ะ
เคยครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจเราได้มากที่สุดเลยครับ คุยได้ทุกเรื่องสบายใจที่ได้อยู่ด้วยกัน ก็เลยพัฒนาความสัมพันธ์เพิ่มขึ้น
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่ออย่างนี้
ครับผม
เอ้ยอยากเป็นใครระหว่างคนที่รักเขาหรือคนที่เขารักอะ
คนที่เขารักแล้วกันค่ะ เพราะว่า รักใครแล้วก็แบบเสียใจตลอดเลย
รักเขาแล้วก็เขารักตอบกลับมาด้วยค่ะ
เรารักดีกว่าค่ะ พอเรารักเขาแล้วเหมือนเราเป็นฝ่ายตามแล้วมันก็ทำให้เราเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากเป็นคนที่เขารักครับ เพราะว่าเรารักเขามาเยอะแล้วครับ
อยากเป็นที่คนที่เขารักเหมือนกันนะครับ
ทำไมคะ
เพราะว่า ก็รักเขามาเยอะเหมือนกันครับ แล้วก็เจ็บมาเยอะเหมือนกัน
เฮ้ย